แม่ทัพกุ้ง
ค่ะ
นักข่าวเขาใช้ว่ากลับลำ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้
อ่า ทีนี้ เมื่อวานนี้เฟิร์นคุยกับเจ้าของเพจไทยอาร์มฟอร์ส
อ๋อ คุณอนันโยกอสกุลนะคะ
ประเด็นสำคัญดูเหมือนจะเป็นประเด็นที่คุณอนันโยคิดว่ายังไง
คือเมื่อวานเท่าที่คุยกับคุณอนันโย คุณอนันโยตั้งคำถามค่ะพี่ยุทธบอกว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่านแม่ทัพกุ้งท่านออกมาพูดแบบนี้เพราะอะไร
อันนี้เริ่มก่อน
ค่ะ
เมื่อวันเสาร์
ใช่ค่ะ
ไม่เข้าใจว่าพูดเพราะอะไร
ค่ะ
และคุณอนันโยวิเคราะห์ว่า
คุณอนันโยบอกว่า คือการที่ท่านออกมาพูดแบบนี้ คือท่านทำให้คนที่อยู่ในสายการบังคับบัญชาของท่านได้รับผลกระทบไปหมดเลย
สายบังคับบัญชาขึ้นบนน่ะสิ
คือไล่มาเลยค่ะ ตั้งแต่ระดับผบทบ ผบสูงสุด ระดับรัฐมนตรีกลาโหม พลเอกณัฐพล
อ่า
แล้วก็ไล่ไปถึงคุณภูมิธรรม ซึ่งเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลานั้น
อ่าก็แน่นอนเมื่อวานนี้ชี้แจงกับเจ้าละวันหรือว่าไม่ใช่
ค่ะ
พลเอกณัฐพงศ์บิ๊กเล็กก็ปฏิเสธ
ค่ะ
บอกให้ไปถามเขาเอง
ค่ะ
หมายถึงไปถามแม่ทัพ ขณะเดียวกัน ประเด็นเรื่องตอนหลังกลับลำแหละได้ถามอนันโยไหมการมาที่ที่ปรึกษาการพิการทหารเนี่ย
ถามค่ะ
เขาว่าไง
คุณอนัญโยบอกว่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน ยังไม่ทราบเจตนาท่านจริงๆจนถึงตอนนี้ ว่าที่ท่านออกมาพูดออกมาแฉว่ามีคนสั่งให้ท่านหยุดยิง แต่ต่อมาพอท่านไปออกรายการ ท่านก็บอกว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้วอยากให้ผ่านไป คุณอนัญโยบอกว่าไม่เข้าใจเจตนาของท่านแม่ทัพกุ้ง
คือ อาคุณอนันโยเชื่อว่ามีคนสั่งไหม
ถามลึกๆก็เชื่อค่ะ เพราะถ้าเกิดไม่มีคนสั่งท่านก็คงไม่ออกมาพูดแบบนี้
เชื่อว่ามีคนสั่ง
เชื่อว่ามีคนสั่ง
อ้าวไหนฟังบางช่วงบางตอนดู
เขาก็มองว่าถูกเบรกหรือเปล่าเนี่ย
ก็ผมก็ <laughs> ถ้าพูดตรงๆคือผมได้ยินครั้งแรกผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าท่านโดนใครเบรกมาหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าดูแล้วมันขาวเป็นดำหน้ามือเป็นหลังมือเลยแล้วดูมันไม่มันมันไม่ใช่ถ้าถ้าถ้าด้วยความเคารพถ้าเราอ่านภาษากายนะวันนี้ท่านอ่อนมากเลยเพราะท่านพูดนิ่มๆท่านดูไม่ค่อยมั่นใจเลยแล้วดูแบบ
อืม
เหมือนท่านเครียดอ่ะ
ค่ะ
มันก็ดู ก็ฟังออกเหมือนกันนะถ้าถ้าจะมีใครเบรกดังนั้นเนี่ยมันก็เอาเป็นว่าที่ท่านอธิบาย ตอนบ่ายนี้นอกจากจะไม่ได้ทำให้ความสงสัยหายไปอ่ะเหมือนจะมีคำถามมากขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าท่านยังโดนเบรกอีกรอบก็แปลว่า
ค่ะ
เป็นความจริงใช่ไหมที่วันนั้นมีการสั่งหยุด แล้วใครอ่ะที่โอ้โหสามารถมาเบรกตั้งแต่ต้นจนจบได้ทุกทุกทุกกระบวนการอย่างเงี้ยอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อืม
แปลว่าเขายังมีอำนาจอยู่เหรอหรือว่า
อ๋อ
หรือว่าถ้าเขามีอำนาจแล้วแปลว่าใครสักคนหนึ่งหรือว่ามีกลุ่มบุคคลหนึ่งซึ่งทำอะไรผิดหรือเปล่า ท่านถึงต้องมามาเบรกตรงนี้เพื่อจะได้ปกป้องทุกคนจะได้ไม่ต้องถูกแฉมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าผมผมพูดตรงๆนะข่าวออกมาเนี่ยผมถือวิสาสะเอ่อไลน์ไปหาพลเอกณัฐพลถามท่านตรงเลยว่าท่านครับใช่ไหมถ้าถ้าไม่ใช่ก็จะได้ผมจะได้ปฏิเสธให้ได้ท่านก็
แต่ว่าท่านตอบว่า
for ท่านก็ forward อันนี้มาแล้วท่านก็โทรมาเลยไม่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 พิมพ์ละท่านก็บอกว่าด้วยเกียรติ
ค่ะ
บอกถ้าท่านท่านเรียกตัวเองว่าพี่นะบอกด้วยเกียรติของพี่เลยนะถ้าพี่โกหกไม่ต้องมานับถือพี่เป็นน้องกันแต่บอกไม่ได้สั่งไม่เกี่ยวไม่ใช่คนนู้นไม่ใช่คนนี้
ค่ะ ท่านย้ำว่าไม่ใช่ตัวท่านแน่นอนท่านไม่ได้เป็นคนสั่ง
ถ้าไม่ใช่แน่นอน ไม่ได้เป็นคนสั่ง
ถามต่อไหมว่าแล้วรู้ไหมว่าเป็นใคร
ผมก็ไม่กล้าถามเพราะเกรงใจ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าน้ำเสียงท่านกังวลมากพอสมควรเลยแต่ท่านหลังจากนั้นท่านอธิบายมานะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรมาเนี่ยบอกว่า
คือไป ค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งโดยทฤษฎีอ่ะผมผมผมฟังดูมันก็ถูกต้องอ่ะมันมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ
นี่ไง
นี่ค่ะเฟิร์นถามคุณอนันโยสองสามประเด็นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านแม่ทัพกุ้งท่านออกมาพูดหลายคนก็ฟังว่าท่านกลับลำหรือเปล่า ซึ่งคุณอนันโยก็เลยมองว่าการที่ท่านออกมาพูดกลับลำแบบนี้ แล้วบอกว่าไม่ได้มีใครมาสั่งท่าน มันยิ่งทำให้เกิดความสงสัย มันยิ่งทำให้ยิ่งคาใจหนักกว่าเดิมอีกว่าการที่ท่านออกมาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรท่านโดนเบรกหรือเปล่าคะพี่ยุทธ
ไม่รู้
<laughs>
เออ คือตอนนี้เนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าตกลงมีใครสั่งไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ในทางปฏิบัติ ตอนนั้นเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับข้อเท็จจริงนะ อันนี้เป็นแฟกต์เลยคือฝ่ายการเมืองเนี่ย ถ้าเราวิเคราะห์ ตอนนั้นเพิ่งมีคลิป
ค่ะ
หลังจากคลิปไม่นานใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
และนายกคนหนึ่งกำลังโดนอยู่ ถูกไหม ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วแต่คุณภูมิธรรมเมื่อวานถูกกดดันให้ต้องออกมาโพสต์ทีเดียว
ค่ะ
คือ ฝ่ายการเมืองเนี่ยสั่งเหรอ
เพราะว่า
ในทางปฏิบัติเนี่ยยาก
แต่เมื่อวานคนก็เดาไปว่าเอ๊ะใช่อดีตรัฐบาลที่ผ่านมาใช่คุณภูมิธรรมหรือเปล่า
อ่าถ้าเกิด อ่าคิดว่าถ้าคุณภูมิธรรมสั่งเรื่องมันไม่มาถึงวันนี้หรอก
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นแล้ว ในทางปฏิบัติด้านนี้แบบวิเคราะห์กันนะ
ค่ะ
อ่าในขณะเดียวกัน อ่าในมุมหนึ่งอำนาจก็เป็นของกองทัพจริงๆ ที่สมชมอบหมาย
ค่ะ
หมายถึงว่าณเวลานั้นถ้าจำกันได้คือมอบหมายให้ปฏิบัติการรวมถึงมีข้อกฎหมายอยู่ ในมุมนี้ เมื่อวานนี้ท่านเปลี่ยนแล้วนี่บอกไม่ได้สั่ง แค่ปรึกษาหารือ
ใช่ค่ะ
ในทำนองว่าไหวไหมเสียชีวิตหรือปะทะปะเทอะอะไรต่างๆเนี่ย ก็บอกว่าเป็นการปรึกษาหารือไม่ต้องสั่ง อ่าไม่ได้สั่ง
ค่ะไม่ได้
ในทางกลับกันเนี่ย วันที่ยี่สิบแปดซึ่งหยุดยิงเนี่ยอันนี้เนี่ยสั่ง และเป็นการสั่งที่ถูกกฎหมาย และถ้าสั่งแล้วไม่ทำคือไม่หยุด พลโทบุญสินจะผิดด้วย
ค่ะเพราะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
อ่านั่นแหละมันก็เลยยังงงๆอยู่เนี่ย